แฮมครับ ไปใส่ด่างมันเด็ดหัวเด็ดไส้ออกขี่ออกแล้วกินต้มส้ม ปลาซิวอ้าวครับผม ปลาซิวใหญ่ล่ะต้มส้มใส่ใบมะขามครับ ใส่ส้มใบมะขามอ่อนครับผม คักยังแล้ว
สามบาท
โอ้ ไปเสร็จแล้ว
เคยเยี่ยมมือ
แล้วครับผมเลยครับ โอ้ ต้มส้มได้การครับสูตรนี้ได้การได้การ เกี๊ยคืนเส้นน้ำปลา สองตัวไปเลย นี่ครับสองตัวเลยครับผมเกลือคืนน้ำ นี่ ได้การไหมครับ